กระโดดมาอีวัตจะยิงหลังก่อนแต่ว่าเป็นก๊อฟเวลที่น็อกคาราเมลได้ทางด้านตัวก็เวนน็อกคาราเมลได้ตบดิวยิงก็เวนสวนกลับมายังเหลือดิวอยู่เราให้ทางด้านตัวสายฟ้าไปค้ำตรงนี้แต่สายฟ้าจะโชว์ค้ำกี่คนครับสายฟ้าน็อกไปได้หนึ่งคนเก็บทางด้านตัวอีวาไปได้แล้วสองคนตรงนี้ไปทางด้านฝั่งตัวเอจีโอ้โหมันเอาหมดจริงๆว่ะ
ก็ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนะครับก็ขอฝากสปอนเซอร์ใจดีของผมไว้หน่อยครับร้านเติมเกม PowerPay นะฮะเติมถูกเติมง่ายเติมไวปลอดภัยไร้รีฟัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับไม่มีวันหยุดเลยใครที่จะสนับสนุนผมหรือว่าสปอนเซอร์ของผมเนี่ยก็สามารถแอด Line ไปได้เลยนะครับ at PowerPay นะฮะทุกคนนะมีหลายเกมให้เติมมากครับไม่ว่าจะเป็นเกม Free Fire เอฟ ซี Mobile หรือว่าเกมอื่นๆอีกมากมายเล่นเกมอะไรก็เข้าไปสนับสนุนสปอนเซอร์ของผมได้นะครับผมมาทุกคนเดี๋ยวเราไปดูคลิปวันนี้ดีกว่านะฮะว่าจะเป็นยังไงนะครับผม
ที่หายไปไหนมาครับ ไม่ได้ลงคลิปเลยเกือบสองอาทิตย์แล้ว ไม่ใช่อะไรทุกคนผมโดนแบน <laughs> รหัสแม่งโดนแบนเฉยอยู่ดีๆก็แบบเล่นไม่ได้อยู่ดีๆก็ทำอะไรไม่ได้สักอย่างอ่ะไม่รู้สาเหตุด้วยนะทุกคนแต่ถ้าให้เดาเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นเพราะตัวแสบน่าจะเป็นเพราะลูกผมนี่แหละน่าจะเล่นเกมแล้วก็กดออกเพื่อนน่าจะรายงานดูจากทรงการโดนแบนแล้วนะน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับคือหัวร้อนมากอะทำอะไรไม่ได้เลยสองอาทิตย์ <laughs> จะตีลูกก็ไม่รู้ว่ามันทำหรือเปล่าแล้วมันก็ไม่น่าจะรู้เรื่องด้วยนะฮะ
Okay.
ก็ตีไม่ได้มาไหนๆกลับมาแล้วเดี๋ยววันนี้จะมาเล่นคอมโบสกิลของ เอ จี สายฟ้ากันแล้วกันนะครับโดดเด่นมากนะคนนี้ก็จะมีตัวละครจัสตินแอนดูทัศยะไนลินะครับผมตัวหน้านะฮะตัวหน้าที่แบบทำได้นานอ่ะเพราะว่ามันถึกไงทุกคนมีทั้งจัสตินทั้งแอนดูเลยแต่ถ้าจะเล่นเซตนี้นะผมแนะนำให้มีคนมาด้วยสักคนสองคนแล้วกันเพราะว่าจะช่วยโคฟนะครับผมนะในเมืองซัดกันอย่างเดือดแล้วผมเจอหนึ่งข้างหน้าผมแล้วน้องเราลงแล้วให้เราชาร์จแต่ว่าปืนชาร์จ ปืนชาร์จมีแค่นี้เอาดาวสวย แม่ถ้าน้องยิงไม่ยิงครบผมน่าจะตายมีอีกนะทุกคนนะตันอยู่ขวามือเสียง แม่งลากเลย ลากทำไมลากทำไมไปคุยกับลากมะม่วงนี่ไง ทุบสี่ร้อยพอเดี๋ยวลงมาเก็บศพเก่าได้นะครับผม วันนี้เรามาสี่ต่อสองนะ มียิงครับมียิง ทางขังแสง นี่ไง เฮ้ยฝั่งนู้นเราเจาะไปแล้วนะเพื่อนไม่ไปเหรอ มันเจาะได้แล้ว เจาะได้แล้วก็ดาวไป เสียค่าโง่ไหม <laughs> ข้างนู้นมีก็ไม่เข้าด้วยนะ ตาย
Triple kill.
มันเบาๆว่า เอ็ม โฟร์ ทำไมคนอื่นแม่งยิงแรงจังวะ ผมแม่งยิงโคตรเบาเวลาผมโดนยิงนี่โอ้โหแป๊บเดียวตายเลยนะ เอ็ม โฟร์ เนี่ย มีแต่ศพหาเมืองนี้หามวย อุ้ยขอฟาร์มาสได้ไหม อ่ะลองฟาร์มาสแล้วกัน เอ็ม โฟร์ มันมัน คือมันเบาอะไม่รู้ทำไม มีรถมา มีรถมาฝั่งซ้าย จีสวย สวยน้องสวยมาดิ คอมโบสกิลนี้ถ้าจะเล่นนะผมแนะนำให้ไปแบบเป็นทีมแล้วก็ให้ตัวหน้าใช้อ่ะดีเลยแต่ถ้าไป ซี หนึ่ง ก็ยากอยู่นะทุกคน เฮ้ย แล้วใครมันล่าเราวะน่ะพวก เอามันดิกลับไปเอามันดิ มันห้าวกับเราเนี่ย ต่างคนต่างวิ่งใส่อะมาดิ ดักแม่งตรงนี้แหละ เนี่ย อุ้ยเจ็บนะน่ะ ปืนไฟไปอะไรกัน ไปไหนไม่รอดหรอก ห้าวเหรอเปิดล่าเหรอ เนี่ย ไปไหนอ่ะอุ้ยฟาร์มัสยังมา ฟาร์มัสแรงวะทั้งแรงทั้งรัว ระวังกระเบิดไว้เผื่อมันมาลงศพเก่านะ แล้วเพื่อนมันน่าจะอยู่พาซาเลียอยู่นะครับตอนนี้ นี่ไง ผมชาร์จผมไม่ปล่อยหรอก เอา ฟาร์มทำไมมีคนมาแล้วฮัลโหลนี่ไงเปิดล่าอุ้ยมีเสียงมีเสียงมีเท้า ทางขวาแป๊บนึงนะ ระวัง ไม่โดนเลย ว่ายิงอะไรของผมเนี่ย <laughs> ไม่ยิงไม่โดนเลย โอเคไปครับ เข้าวงทุกคนวงแม่งเดี๋ยวนี้แม่งวงแรงนะเดี๋ยวนี้ คือนี่แป๊บเครื่องดีดเผื่อได้ใช้ผมว่าน่าจะดีดีกว่าไอประตูวาร์ปแล้วอะ เดี๋ยวนี้นะสำหรับเครื่องดีดนะ คนน่าจะนิยมมากกว่าประตูวาร์ปแล้วประตูวาร์ปแม่งนานเกิน พอปรับให้นานก็นานเกินพอไวก็ไวเกินเมื่อก่อนเนี่ยเห็นปะ ปุ๊บปุ๊บไปเลยแต่เดี๋ยวนี้แม่งโคตรนาน เหมือนผมเห็นสกายเลอร์ใครไม่รู้นะเมื่อกี้นะ เนี่ยเจอ ดาว อย่างลั่นว่ะ ฟาร์มาร์ทแม่งลั่นเกินไปเป้าวะ ยิงเห็ดแป๊บ เนี่ยดาว เม็ดเดียวน่าจะรัดเพื่อนน่าจะรัดคนอื่นเมื่อกี้นี้ แล้วคืนนี้ดูมันน่าจะยิงมาจากสะพานนะเห็นสกายเลอร์มาจากทางนั้นนะครับผม
Okay.
นี่ไง แต่ตอนวิ่งแม่งยิงไม่ได้อืมยืนยืนวัดก็เรียบร้อยอุ้ย เฮ้ยหลังมา น้องเราดาวแป๊บนึงนะ ขึ้นไม่ได้ด้วย หนึ่งฮะ ขอขึ้นบนก่อนดับแรก อยู่ไหนตรงไหน ว้าย ไอตัวที่ยิงดาวมันน่าจะชุบกันแล้วนะ ทางขวาเสียงใกล้ๆเรามีเลย ตัวหนึ่ง เฮ้ย นี่ไงรู้จักฟาร์มาร์ทเปล่าไอ้น้อง อู้เจ็บเจ็บ ฟาร์มาสามแม่งอย่างลั่น มาดิรอให้นั่งยิงด้วย น่าจะเป็นปีได้แล้วมั้งที่ไม่จับฟาร์มาเลยตั้งแต่ผมเปลี่ยนมายิงฝั่งซ้ายอ่ะ ใช้นิ้วชี้ซ้ายยิงอ่ะคือมันยิงไม่ถนัดไง เพราะว่ามันจะต้องกดย้ำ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  ผมไม่ค่อยเล่นฟาร์มาสเลย อืมก็ใช้ได้นี่หว่า ตายหมดตี ดาวมาดิ เว้ย ไม่น่าเชื่อผมว่าแล้วผมโดนแม่งแป๊บเดียวตาย ถ้าฟาร์มาสแม่งมีไข่ลอสด้วยแม่งจะขนาดไหนวะ ต้องลองว่ะต้องลองว่ะทุกคน มีรถมา วิมีเสียงเท้า ตรงไหน ใต้หรอใต้สะพานหรอน่าจะใช่นะ ว่าใกล้ๆเราไม่มีแล้ววง ไปแล้วจ้า ดูดิ วงไม่เจ็บแล้วอะ ไปไหนแล้วบนสะพาน ว้าว เห็นไม่รุ่น ยาแป๊บ เฮ้ย ยังไงวงก็อยู่ฝั่งนู้นละเราเจอต้นเห็ดละ คุณไฟไปแล้วกันสองเม็ด ไม่เอ้ยถ้ามันวิ่งเนี่ยมันยิงไม่ค่อยได้อะฟาร์มาร์อะ แต่ถ้าวัดกันอะโนหนึ่ง เนี่ยถ้าวัดแบบเนี้ยโนหนึ่ง วัดแบบนี้ก็มาดิ ยิงนาพันยาก่อน พันยาแป๊บ มันมีตัวบนสะพานนะที่เรายิงไว้เจ็บเกือบตายแล้ววงแม่งบีบอีกแล้ว ตัววาร์ปอยู่ครับสวย ดูดิ วิ่งอย่างนานโอเค อืม ขึ้นไปไป นี่อย่าวัดอย่าวัดบอกแล้วอย่าวัดฟาร์มาร์ทแม่งยังโหดว่ะ อ่าตัวสุดท้ายสี่ตัวสุดท้ายทุกคน ตีเดียวกันหรือเปล่าขอให้มันตีเดียวกันจะได้แบบ ได้คิวทั้งหมดแล้วผมเจอละหนึ่งตัวข้างหน้าเรา ปึ๊บ ปึ๊บโอ๊ยอะไรวะเนี่ยอยู่นี่เฮ้ย ไม่เห็นวะ นี่ไงดาวหนึ่ง อุ้ยมีเสียง เสียงซ้ายเสียงซ้ายเสียงซ้ายแป๊บนึง ไปดูมี มาทำไมให้อายบ้านนาแล้วนอนน้อง ตัวหนึ่งไกลๆ เนี่ย เนี่ยถ้ามันวิ่งแม่งยิงยังไงให้คมวะ ตัวนึงผมต้องหัดเล่นต้องหัดเล่นใหม่เลยฟาร์มาร์อะ ผมไม่ได้ ผมมาตาระเบิดนะ อยู่หลังไอ้บอครับ ว้าวเดฮอล เอาไปอีกหน่วย เมื่อกี้ผมจะเอาตายก็เอาได้นะ ตอนฟาร์มัสยิงอะ แต่ว่าอยากทรมานมัน ตายครับ เจ็บจี๊ด เจ็บจี๊ด โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ้ากระสุนไปไหน เนี่ย กระสุนฟาร์มัส เออกระสุนเสาก้อนกูหมดเหรอ เฮ้ย โอ้ย เปลี่ยนปืนผิด <laughs> เรื่องใจเย็นพวก ขอปัญญาแป๊บ ชาร์จด้วย สองชาร์จด้วย ชาร์จมันดิเจาะไปด้วย เจาะไปด้วย มาดิ อ๋อฮะ ยังเอาครับทุกคน แต่ไม่ได้จัดตินแอนดูนี่น่าจะตาย โดนสองชาร์จเจาะน่าจะสองเม็ดละเต็มเต็มเมื่อกี้ ได้เกาะสี่ด้วยไง ขึ้นสามเฉยวะ ขึ้นสามดาวเฉย ถ้าเกิดว่าลงในแรงค์สี่หนึ่งนะ ผมว่าน่าจะยากครับ คอมโบนี้ แต่ถ้าเล่นสี่ต่อสี่เลยอะ แล้วเราเป็นตัวหน้าให้เพื่อนอะน่าจะโหด คอมโบนี้นะ ก็ลองไปตั้งกันดูได้นะครับผมนะ คอมโบของ เอ จี สายฟ้านะครับ ถ้าชอบคลิปวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยก็แล้วกันนะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ